ภาผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ ได้นำผลการปฏิบัติของกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ร่วมกับมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กสตรีนะครับในการที่จับกุมนะครับโค้ชนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับทีมฟุตบอลประจำโรงเรียนนะครับ มีการลวงเด็กนะครับ ซึ่งมาฝึกฟุตบอลนะครับกับทีมนะครับกระทำชำเรานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลการปฏิบัติของกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับนำโดยพันตำรวจเอกสราวุธจันทวงศ์ผู้กำกับการ 3 นะครับ ได้มีการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับจำนวน 2 รายนะครับ ก็รายที่ 1 นะครับ ชื่อนายสมพรหรือเอสนะครับอายุ 43 ปีนะครับ ตามหมายจับของศาลอาญานะครับ แล้วก็ที่ 2 คือนายเกียรติศักดิ์หรือกุยนะครับอายุ 64 ปีนะครับ ตามหมายจับของศาลอาญาเช่นกันนะครับ ก็โดยความผิดนะครับฐานนะครับ ร่วมกันกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 13 ปี กระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกิน 13 ปี ร่วมกันพาเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเพื่อการอนาจารร่วมกันพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารโดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็ญ แล้วก็ร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี เพื่อการอนาจารและร่วมกันกระทำการเป็นการทารุณกรรมต่อร่างกายหรือจิตใจให้เด็กกระทำอันมีลักษณะลามกอนาจารนะครับ ซึ่ง ในเคสนี้ครับทาง มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กสตรีนะครับ ก็ได้นำเคสเนี่ยมา แจ้งกับเราทางกองการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ เราก็เลยมอบหมายให้กองกำกับการ 3ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ ได้มีการสืบสวนติดตามจับกุมนะครับ ผู้ต้องหานะครับเพื่อดำเนินคดีนะครับ รายละเอียดของการดำเนินการนะครับผมมอบหมายให้พันตำรวจเอกสราวุธจันทวงศ์ผู้กำกับการ 3ได้นำข้อมูลชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนครับเชิญครับ
เรียนท่านผู้บังคับบัญชาครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในคดีนี้หลังจากที่ทางกองกำกับการ3ได้รับข้อสั่งการจากผู้บังคับบัญชานะครับก็ ลงพื้นที่ทำการสืบสวนแล้วก็สอบสวนนะครับรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ จากการสอบถามข้อมูลจากผู้ปกครองแล้วก็ตัวของเด็กซึ่งเป็นผู้เสียหายเองนะครับ ก็จนสามารถรวบรวมพยานหลักฐานนะครับออกหมายจับผู้ต้องหาตามข้อกล่าวหาที่ทางผู้บังคับบัญชาได้แจ้งไว้นะครับในส่วนของการกระทำผิดนะครับพฤติการในการกระทำผิดเนี่ย ผู้เสียหายนะครับได้แจ้งข้อมูลว่า โค้ช ผู้ต้องหาที่1นะครับซึ่ง ทำหน้าที่เป็นโค้ชสอนฟุตบอลนะครับ ได้ ล่อลวงหรือว่าชักชวนเด็กที่เป็นนักกีฬาฟุตบอลของทีมนะครับ ไปนอนค้างที่บ้านนะครับไปนอนค้างที่บ้านแล้วก็ ใช้กลอุบายนะครับใช้กลอุบายในการล่อลวงในการกระทำชำเราเด็กนะครับทั้ง ข่มอวัยวะเพศแล้วก็ กระทำชำเราทางทวารหนักนะครับซึ่งเด็กในทีมฟุตบอลเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยก็มีอายุเพียงแค่10 ขวบเท่านั้นนะครับ10 ขวบเท่านั้นนะครับ หลังจากที่รวบรวมพยานหลักฐานเสร็จก็ได้ ขออนุมัติศาลอาญานะครับ ในการออกหมายจับแล้วก็ ไปดำเนินการจับกุมมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็รายละเอียดมีเพียงเท่านี้ครับ
เสริมท่านผู้กำกับนิดหนึ่งนะครับว่าการทำเนี่ยมันเป็นการทำที่เหมือนเป็นการทารุณกรรมมากนะครับเพราะเด็กเนี่ยอายุน้อยนะครับแล้วก็อายุน้อยเด็กผู้ชายด้วยนะครับอันนี้เป็นพฤติการที่มีความเบี่ยงเบนสูงมากนะครับอันนี้เราก็เลยต้องเข้าดำเนินการรวดเร็วนะครับเพื่อให้แก้ปัญหานี้ให้เร็วที่สุดนะครับก็ในส่วนต่อไปเชิญทางคุณปวีณาครับเผื่อมีอะไรกับพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ค่ะขอบคุณท่าน ผู้การท่านปคมนะคะท่านพลตรีสารุตแขวนโสภา สื่อมวลชนค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้การ สารุตและทีมงาน นะคะทางปคมสอบสวนกลางที่ได้สามารถจับกุมได้รวดเร็วนะคะเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่สำคัญมาก คือความเป็นมาเนี่ยคุณแม่ของน้องเนี่ย ก็โทรศัพท์มาที่มูลนิธิปวีณา นะคะบอกว่าลูกเนี่ยไป สมัครนะคะเล่นฟุตบอลทีมหนึ่งนะคะซึ่งทีมนี้ก็เขาก็มาแข่งขันมาทำกิจกรรมอะไรในโรงเรียนนะคะที่จังหวัดอุดรธานี แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าตอนนี้ขณะนี้ลูกมาบอกแล้วว่าถูกกระทำนะคะถูกข่มขืน แล้วก็มีเพื่อนอีกคนก็ถูกเช่นเดียวกันก็คาดว่า ขณะที่เดินทางไป ทำกิจกรรมเล่นฟุตบอลอะไรต่างๆในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่บึงกาฬก็ดีที่อุดรธานีหรือที่ต่างๆเนี่ยก็จะถูกโค้ชนะคะฟุตบอลนี้กับผู้สนับสนุนนะคะ ที่เป็น คนที่จ่ายเงินนะคะค่ากิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ย ข่มขืนนะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ทาง ผู้กำกับก็ได้เรียนให้ทราบแล้วนะคะแล้วก็จะถ่ายคลิปนะคะวิดีโอไว้ด้วยนะคะเป็นหลักฐานทุกอย่างก็จะมีการให้ กระทำหลายๆคนเด็กๆนะคะแล้วก็จะมีเด็กเนี่ยอยู่ในความดูแลของเขาอยู่ในบ้านนั้นด้วย เด็กบางคนก็ไม่มีพ่อแม่อะไรเงี้ยหรือพ่อแม่ก็ไม่ได้รับผิดชอบเขาก็จะขอไปอยู่กับเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะตรงนั้นพอทราบก็ได้ ส่งรถมูลนิธิไปรับนะคะทั้งครอบครัวมาอยู่ในความดูแลมูลนิธิแล้วก็ ฟื้นฟูสภาพจิตเขานะคะ 2-3 วันก็มาพามาพบท่าน ผู้การนะคะปคมท่านพลตรีสารุตแสงโสภาทันทีและท่านก็ได้มอบหมายให้ทางตำรวจสอบนะคะปากคำนะคะทางภาค กำกับการ3ใช่ไหมคะทางปคมค่ะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ได้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจด้วยนะคะแล้วก็สอบสหวิชาชีพที่นี่ก็สามารถที่จะได้ทราบชัดเจนเลยนะคะว่าเด็กเนี่ยถูกกระทำ ซึ่งเด็ก จริงๆแล้ว กลับไปบ้านทีก็ร้องไห้แล้วไม่อยากจะกลับไปไม่อยากจะไปเรียนนะคะแต่ว่าโค้ชกับผู้สนับสนุนคนเนี้ยก็จะ ไปรับนะคะไปรับกลับมาซึ่งยายพ่อแม่เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อุดรไม่อยู่ที่บ้านนั้นก็อยู่กับยายเพราะฉะนั้นยายก็จะไม่รู้เรื่อง ก็ให้ไปอีกอะไรเงี้ยเด็กก็ถูกบังคับถูกข่มขืนมากมายจนกระทั่งมีอาการซึมเศร้านะคะอันนี้ก็ต้องรักษาตัวกันค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งนะคะแล้วก็ ในขณะเดียวกันก็ยังมีเด็กที่ถูกกระทำอีกนะคะ ท่านผู้การท่านก็คงจะขยายผลต่อไปนะคะตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็เป็นที่มาที่ไปที่ถึงการจับกุมในวันนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญพันตำรวจเอกสุรพงษ์ชาติสุดรองผู้การได้ให้ข้อห่วงใยต่างๆกับผู้ปกครองนะครับเป็นข้อเตือนต่างๆครับเชิญครับ
ครับในส่วนของผมก็ อันดับแรกนะครับ เรื่องความผิดฐาน ที่เราแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ย เบื้องต้นเป็นการร่วมกันกระทำชำเรานะครับ แต่ส่วนที่เราพบพยานหลักฐานเนี่ยเรื่องการผลิตสื่อลามกอนาจารเด็ก อันนี้ ก็ กำลังรวบรวมหลักฐานนะครับ ถ้าปรากฏว่ามีการผลิตเผยแพร่สื่อลามกเด็ก และมีการแสวงหาประโยชน์นะครับ จากสิ่งที่ทำเนี่ยก็จะเอาความผิดฐานค้ามนุษย์ นะครับ อันนี้ก็จะตรงตัวเลยเรื่องการผลิตเผยแพร่สื่อลามกอนาจารเด็กนะครับ ก็ในเบื้องต้นเราพบคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากเตือนไปยังผู้ที่อยู่ในกลุ่มลับอะไรต่างๆนะครับ ที่จะส่งต่อหรือซื้อขายคลิป ที่เป็นเด็กนะครับ โดยเฉพาะเคสนี้เนี่ยนะครับ เรากำลังรวบรวมไล่อยู่นะครับ ก็จะมีความผิดฐานค้ามนุษย์กรณีที่มีการแสวงหาประโยชน์ ก็ฝากเตือนไปถึงครอบครัวนะครับประชาชนทั่วไป การป้องกันความผิดที่เกี่ยวกับเพศนะครับ อาวุธหรือโล่ป้องกันที่ดีที่สุดคือครอบครัวนะครับ เราต้องให้ความอบอุ่นให้การดูแล นะครับ อย่างเราส่งลูกหลานเราไปอยู่กับอย่างนี้ครับ ไปอยู่กับโค้ชฟุตบอล ก็จะมีอีกหลาย ๆ กิจกรรมนะครับ ที่มีความเสี่ยง แล้ว ไม่ใช่เฉพาะ เหยื่อที่เป็น ผู้หญิงอย่างเดียวใช่ไหมครับ เห็นว่าเคสนี้เป็นผู้ชายก็ยังถูกกระทำชำเรานะครับแล้วอาจจะมีความผิดต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นฝากใช้ครอบครัวนะครับ เป็นเกราะป้องกัน แล้วก็ใกล้ชิดลูกหลานให้มากขึ้นนะครับ สื่อออนไลน์ต่างๆ ก็เป็นภัยคุกคามในการที่จะเข้ามาถึงครอบครัวเราครับ ขอบคุณครับ
เชิญทางท่านสื่อมวลชนมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
รบกวนขยายความที่ อาจารย์ได้ให้มานะคะว่ามีเด็ก3คนนะคะที่ถูกกระทำอะค่ะเราได้ทำการดำเนินคดีอะไรบ้างแล้วคะ
ครับเรากำลังดำเนินการอยู่ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเจอตัวน้องที่เป็นเหยื่อเรียบร้อยเรามาทำการเอามาเข้าสหวิชาชีพสอบปากคำเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ครับก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปครับก็ดำเนินการอยู่ครับก็คงจะเอาให้ครบ ทั้งหมดนะครับว่ามีผู้เสียหายเท่าไหร่ยังไงครับเดี๋ยวในขั้นตอน
บอกนะคะว่าที่บ้านเรา แล้วผู้ต้องหา มันจะอันตรายหรือเปล่าคะ
คือตอนนี้เรามีข้อมูลแล้วฮะตอนนี้เด็กไม่ได้อยู่กับพวกนี้แล้วเพราะว่าตัวผู้ต้องหาเราจับกุมเรียบร้อยแล้วครับก็มีความปลอดภัยแล้วครับครับ
เป็นกรณีของการนำคลิปไปขายต่อค่ะ ได้มีการตรวจสอบข้อต่างๆ
ตอนนี้เราพบแต่คลิปฮะยังไม่ได้พบว่าเขาเอาไปขายยังคือแต่ถ้าเกิดว่าเราเดี๋ยวเราตรวจสอบโทรศัพท์หรือจากข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยถ้าพบว่าเขามีการเอาคลิปเนี่ยไปเป็นการเปิดกลุ่มลับแล้วก็มีการเอาเก็บรายได้ให้กับตัวเองอันนี้ก็จะเป็นความผิดเรื่องของการค้ามนุษย์เรื่องของการแสวงหาประโยชน์จากการผลิตสื่อลามกรายได้ให้กับตัวเองอันนี้ก็จะเป็นความผิดเรื่องของการค้ามนุษย์เรื่องของการแสวงหาประโยชน์จากการผลิตสื่อลามกครับอันนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับแต่เราพบแต่คลิปเฉยๆว่ามีการถ่ายเก็บไว้ครับ
เราก็
ใช่ครับใช่ครับก็สามารถแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้ครับถ้าเกิดสมมติว่าเราพบว่าเขามีการไปเปิดห้องลับเปิดแชทไลน์หรือต่างๆเพื่อให้คนเข้ามาดูอย่างนี้แล้วมีการเก็บรายได้ครับครับ
ค่ะ โค้ชกับผู้สนับสนุนนะคะเขายอมรับทั้งคู่เลยไหมคะ
ตอนนี้ รับสารภาพครับรับสารภาพครับครับให้การสารภาพในชั้นสอบสวนครับ
นอกจากตลอดข้อกล่าวหาเลยนะรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ใช่ครับครับทุกข้อกล่าวหาครับ
นอกจาก15คนแล้วนี่เราจะต้องมีการขยายผลเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีเด็กๆที่ถูกกระทำไปด้วย
คือส่วนหนึ่งก็คงต้องบอกไปทางผู้ปกครองด้วยนะครับถ้าเกิด ในกรณีเคสอย่างนี้นะครับแล้วก็มีสายเช่นลูกหลานของท่านมีอาการซึมเศร้าหรือมีอาการที่ ผิดปกติจากเดิมนี่ก็สามารถแจ้งข้อมูลมาที่เราได้นะครับเราพร้อมจะเข้าไป ช่วยเหลือแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็เพิ่มเติมไปไม่จะเป็นเฉพาะเป็นเคสนี้นะครับเคสอื่นๆด้วยนะครับเช่นกัน เพราะว่าบางทีเด็กอาจจะไม่ได้พูดแต่บางทีอาจจะต้องดูพฤติการของเขาพฤติกรรมของเขานะว่าเขาเปลี่ยนแปลงไหมจากเด็กที่มีความร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วอยู่ๆเงียบๆไม่คุยไม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีพวกเคสอย่างเงี้ยบางทีมันเกิดจากการที่ไปอยู่ประจำเป็นไปอยู่เป็นเหมือนโรงเรียนประจำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นที่สถานที่สอนประจำเนี่ยอาจจะมีเคสนี้เกิดขึ้นได้ครับ
ครับเราต้องแจ้งข้อหากับผู้สนับสนุนและโค้ชในกี่ข้อหา
7ข้อหาครับ7ข้อหาครับ
ความเรื่องนะครับ7ข้อหา
ครับก็มีที่เรียนไปแล้วเบื้องต้นนะครับก็มีร่วมกันกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน13ปีนะครับกระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกิน13ปีร่วมกันพาเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเพื่อการอนาจารร่วมกันพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารโดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็ญร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีเพื่อการอนาจารและร่วมกันกระทำการเป็นการทารุณกรรมต่อร่างกายหรือจิตใจให้เด็กกระทำอันมีลักษณะลามกอนาจารครับ
เบื้องต้นผู้เสียหายเป็นผู้เสียหาย2ราย ตามออนไลน์
ครับครับ
ครับอยากให้ เรื่อง เป็นประเด็นใหญ่
ก็ตอนนี้ นับวันเด็กอายุน้อยลงทุกทีวิธีนะคะแล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวนะก็เป็นเด็กผู้ชายด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอเตือนภัยนะคะให้ผู้ปกครองที่ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่จะทำงานกันนะพ่อแม่แล้วก็ให้ลูกเนี่ยไปอยู่กับปู่ย่าตายายซึ่งปู่ย่าตายายก็บางทีรู้เท่าไม่ถึงการตามไม่ทันก็จะได้เด็กๆก็จะถูก การข่มขืนหรือทารุณกรรมอะไรต่างๆนะคะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการ ประชาสัมพันธ์อย่างหนึ่งเลยนะคะให้ครอบครัวทุกครอบครัวเนี่ยให้ระวังนะคะไม่อย่าไปหลงเชื่อหรือจะให้ลูกเนี่ยไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะคะอย่างท่านผู้การท่านพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คงจะต้องดูพฤติกรรมลูกกลับมาซึมเศร้าอย่างเด็กคนนี้เขาซึมเศร้ามากแล้วเขาไม่อยากไปอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ายายก็บอกยังบังคับให้ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าโค้ชก็มาถึงบ้านเลยบอกต้องไปนะอะไรเงี้ยนะเด็กก็ไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยเพราะกลัวโดนถูกข่มขู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมี การที่ใกล้ชิดกับลูกหลานของตัวบุตรหลานของตนเองด้วยนะคะแล้วก็สอบถามว่ามันมีเกิดอะไรขึ้นต้องดูพฤติกรรมลูกด้วยก็สามารถที่จะช่วยเด็กได้ค่ะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ความอบอุ่นเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งค่ะ
น้องเขาบอกนะครับว่าโดนบังคับหรือว่ามีการ ใช้กลอุบายหลอกลวงยังไงว่าจะให้คะแนนหรือจะอะไรพิเศษ
อ๋อคือเขาตอนแรกเขาก็จะไปเปิด ฟุตบอลนะคะในโรงเรียนใช่ไหมคะเด็กในโรงเรียนก็ทยอยกันไปสมัครนะคะเมื่อไปสมัครเนี่ยเขาก็ชักชวนไปค้างและเริ่มที่จะไปค้างที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้เด็กก็ไปกันเป็น10 กว่าคนเลยเขาก็จะเลือกเด็กละ 4-5 คนที่เด็กที่เขาต้องการที่จะ ข่มขืนนะคะทำกระทำและเด็กพวกนี้ก็จะถูกบังคับ ไปตามเขาเรียกรีสอร์ทนะคะรีสอร์ทหรือว่าในบ้านพักเขาด้วยอะไรต่างๆก็ไปตามที่ต่างๆซึ่งพอเด็กกลับมาเนี่ยเด็กก็ซึมเศร้าจะถูกบังคับถูกถ่ายคลิปวิดีโอถูกบอกว่าจะไม่ให้เล่นนะถ้าสมมติไปบอกใครก็ตามจะไม่ให้เล่นกีฬาไม่ให้เล่นฟุตบอลอีกแล้วอะไรเงี้ยเด็กบางคนก็อยากเล่นเด็กบางคนก็ไม่มีพ่อแม่ที่จะดูแลเขาก็ทำเป็นว่าเขาอุปถัมภ์ไปบอกพ่อแม่ว่าไม่ต้องกลัวนะให้ไปอยู่ที่บ้านเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น เด็กพวกนี้เป็นเด็กที่พ่อแม่ยากจนอยู่แล้วแล้วก็ไม่จะไปไม่มีทางที่จะไปเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ นะคะสุดท้าย
สุรพงษ์มาที่งานคุณมา ที่กัน ไปสวนกันที่เชียงใหม่เลย ผมรู้ว่า
ไปสวนกัน
ได้
ที่เพิ่งกลับมาตอน5 ทุ่มที่เชียงใหม่
ผมจำได้ที่ร้านอาหารอยู่
แล้วจริงเหรอ
ตอนนี้กลับถึงก็ ไปแจ้งเอ ลองเอาเครื่องลงทางเรามีทั้งสองตัวก็เลยมีโอกาสก็เลยคุยกับเขา
252 นะครับ ตัวต้องหานะครับตอนแรกอาจจะดูว่าตัวที่เป็นคน เหมือนอะไร ครับส่วน ผมคนเดียว จริงๆหลายคนก็พูดหมดนะ ทั้งเด็ก